อ่าเมนูกบเช้านี้ เอฟ ซี นี่ครับ ออมกบใส่ใบมะระ อืมผักอีเลิศนะ เอฟ ซี นะ อืมเดี๋ยวจัดการครับผม อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี เรียกว่าจะผัดเผ็ดตัวแรกนะผมผัดเผ็ดแต่ว่า เครื่องบุครบ เอาออม ออมหรือแกงหุ่นนี่เดี๋ยว อืม จะมอไป ว่าไข่เป็นฟองนี่ อืม หัวรส อืม ออมใส่ข้าวคั่วหรือว่า อืม เฮ้ยอืม แซ่บ ครับแล้วคือพัก ไฟเลือดนะไฟเลือด อืม ตัวใหญ่กับตัวใหญ่ๆอีกทีนะอ่ะ ขา ขาธรรมชาติ มีลูกศูนย์บาทนะ ศูนย์บาท ไป ใส่เออ อืม ขาตะไคร้ เฮ้ย อืมไปนะปรุงรสอีกทีนะ อ่า ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วหอม หมดพอดีเออ พริก เอาไปเผ็ดหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะ ปลาโต้ เผ็ดน้ำไม่แซ่บอืมไป นะครับผม โอมามิ ผงชูรส ขาดไปเลย ใส่ลายใส่ลาย เอาไว้ รสดีจะหน่อยกลมกลม อืมเอาใส่หูไป ครับผม เอฟ ซี อืมหา หาจองเหรอบวกจอง นี่ช้อนใหญ่ อ่ะปลาร้า ความนัว ความนัว ทุกบ้านต้องมีคือปลาร้า อือ อืมอืม อืมนะครับผม เอฟ ซี เอาน้ำหน่อยเมื่อตีพอมันจะย่างนะผม เอฟ ซี แบบแบบจิจะสดๆไปเลย เดี๋ยวคั่วก่อนคั่วนะ คั่วคั่วไฟเบาๆก่อนนะ ไป นี่ก็เก็ตแล้วไป นะครับผม คั่วให้มัน เข้าน้ำเข้าเครื่องปรุงให้มันนุ่มๆก่อน เอฟ ซี นะ เอาคนไปคนไปอือหือดู เสร็จแท้เสร็จแท้นะครับ แต่น่าจะไม่เผ็ดนะเพิ่มพริกก่อนนะครับ เผ็ดหน่อยถึงจะอร่อย ถึงจะอร่อยๆนะครับ เพิ่มพริกหน่อย อืมเอาไหม โอเคอีดีบอก สีไม่แดงไม่สวย เอามาเลย เอาไหม อ๋องามงามแล้วงามแล้วงามแล้วอืม อืม โปรยน้ำให้ก่อน เออเออเออเอาดิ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 อืมอืม คั่วเนื้อนุ่มๆให้เข้าเครื่อง เดี๋ยวแหละเขาว่าเขาพาบอกฉันนะครับผม อ่ะเติมน้ำไปพอแล้ว ไม่หม้อก่อน <laughs> อ่าอันนี้ก็ จบพิธี อือฮึ กูเสียไปหมูหูไปหมดเลยนี่เดี๋ยวเร่งแก๊สนะเพิ่มแก๊สก่อน อืมเต็มที่เลยครับนี้อืมเอา อืมฮึเดี๋ยว อืมอ่ะ ปล่อยจนสุกนี่นะครับผม อืม น้ำเดือดพูดใช่ไหม อ่ะเป็นเสียดวะ อือฮึ สิวัน อ่าทั่วเสียดเนาะ อือหืออีกสี่ เจียวเลยนะครับผม อร่อยจังเลยจะใส่ผักเลยนะครับ อืมมา นี่ผักธรรมชาติ หอมๆอู้นะครับ เสียบหลายเสียบหลาย อืม เอาไหม เอาไหม อ่าโถน้องเบิ้งเบิ้งสีสัน อย่างสวย อืม อืม นี่ผักอีตูผักอีเลิศ แล้วก็ ใบมะระอุ้ยพอแล้วนะ เดี๋ยวมะระออกมาสิคม อืม เอฟ ซีดู อ่าจ้ะ อืม ว้าวก็ครับโอเคนะครับผมเรียบร้อย กับข้าวเช้านี้เดี๋ยวกินข้าวกันครับผมรอครับสวัสดีครับ